หน้าพบกับการแข่งขันชิงช้าสวรรค์ประถมคอนเทสต์เทอมใหม่
และตอนนี้นะคะมาถึงปีที่2เทอมที่2แล้วล่ะ
และศึกชิงแชมป์ประจำฤดูหนาวปีที่ 7 รอบเพลงช้า
ดุจแสงจันทรา ลอยเด่นอยู่เหนือคุณเขา
ร้องเสียงดีเสียงใส วันนี้หรือทำให้ ลุงคนเดียวเนี่ย ปลื้มใจมากเลย
โอ้ ไม่แบ่งให้ใครปลื้มเลยครับ
รูปร่างน่ารัก ดังพระลักษณ์พระรามในรามเกียรติ์
โรงเรียนวิสุทธิกษัตรีเขามาเต็มที่และเกินคาด
โอ้โห
เสาร์หน้าห้ามพลาดนะครับ